ฉันมีแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปให้ใคร คนที่มันเหงาง่ายๆยังอยู่ตรงนี้ตัวคนเดียวมากี่ปีไม่มีเจ้าของใจ คนที่มันเหงาง่ายๆยังอยู่ตรงนี้ใครก็ได้มาช่วยทีกอดเขาไว้ได้ไหม เพราะมันเหงาเหลือเกิน ตื่นมือถือขึ้นมาดู แต่ยังไม่มีใครโทรมาได้ยินเสียงของเวลา รู้ก็ยังช้าๆแต่พรุ่งนี้หรือเมื่อวาน มันก็เหมือนจะไม่มีค่าอยากจะลองถามฟ้าดู เมื่อไรจะส่งมันมา หัวใจ ฉันมีแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปให้ใคร คนที่มันเหงาง่ายๆยังอยู่ตรงนี้ ตัวคนเดียวมากี่ปีไม่มีเจ้าของใจ คนที่มันเหงาง่ายๆยังอยู่ตรงนี้ใครก็ได้มาช่วยทีกอดเขาไว้ได้ไหม เพราะมันเหงาเหลือเกิน Yes been a long time coming but I'm still ยังโสดอยู่ถามว่าอยู่ไหนก็ยังคงไม่มีใคร I'm looking for my boo. Gotta keep my heart still alive till I find you.
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณวิกกี้คุณแคสด้วย
ครับผมครับ
จาก iMusic นะฮะ
งั้นก็ขอขอบคุณงาน Kazz Magazine นะครับที่ให้โอกาสเราได้มาแสดงในวันนี้นะครับผม
ครับ ครับก็ขออวยพรให้กับ Kazz Magazine ด้วยนะครับให้กับให้ เจริญโตเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นปีที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบเรื่อยๆขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เรื่อยๆนะครับผม
อ่าสำหรับเพลงที่ ร้องไปเมื่อกี้นะครับ เป็นเพลงชื่อเพลงว่าเหงาง่ายนะครับของเรามิสเตอร์เนนะครับกำลังจะ โปรโมทในอีกประมาณต้นเดือนหน้าครับผม
ครับผม
ก็นี่คือเพลงเพิ่งเสร็จร้อนๆแล้วเราก็ได้มีโอกาสมาขึ้นที่นี่เลยนะครับเราก็ เดี๋ยวต้องขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ครับอ่าจริงๆแล้วอ่าจริงๆเราเป็นฝาแฝดกันนะครับ
ครับผม
ครับลืมบอกไปนะครับบ้านเราแฝดกันครับผมครับผม ครับ
โอเคขอบคุณอีกครั้งครับ
ครับครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ
อ่าฮะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยเรียกว่าน่ารักมากคนไหนคุณพี่คนไหนคุณน้องครับ
ครับ อ่าผมเป็นพี่ครับผม
อ๋อพี่แล้วอ๋อเรียกว่าน่ารักทั้งคู่เลยนะครับ
เป็นฝาแฝดกันมานานยังคะ
ก็
เอ้า
เมื่อกี้ครับ
อ๋อเมื่อกี้
เพลงเริ่ม
หล่อทั้งคู่ครับบ้านหลังนี้หล่อทั้งคู่เลย
แน่นอนนะคะอ่ะขอบคุณด้วยเดี๋ยวลงไปพักเหนื่อยก่อนละกันนะคะ
ครับผม ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณมิคุณเนสด้วยนะครับขอบคุณครับครับ
จากไทยมิวสิกนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าจากค่ายคลังมิวสิกค่ะ
ครับ ครับผมกับอีกหนึ่งศิลปินที่จะมาสนุกกับเราในวันนี้ก็คือคุณเติร์ดภาสกรนั่นเองนะฮะ เอาล่ะนะครับคิดว่า ตอนนี้นะครับได้เวลาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้วหล่อมาก
โอ้ มาพร้อมแดนเซอร์
โอ้ยมาพร้อมมาพร้อม
วันนี้วันนี้จัดเต็มครับวันนี้จัดเต็ม
จัดเต็มนะครับ
จัดเต็มจัดเต็มที่ด้านหน้าเลยนะคะ
เอาล่ะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณเติร์ดภาสกรด้วยครับ
ครับสวัสดีทุกคนครับผมเติ้ลภาสกรครับ
ขอโทษเพียงคำเดียวก็รู้ว่ายังไม่พอ ก็อยากจะขอให้เธอเห็นใจไม่อยากให้เราต้องแยกทาง จากคนที่เคยคุ้นเคยต้องจบกันไปในวันนี้ I don't wanna leave you baby I don't know why No matter what you say ได้โปรดจะพูดคำลากับฉัน No matter what you feel ได้โปรดอย่าเพิ่งทิ้งกัน I never let you go ได้โปรดอย่าไปจากฉัน I don't wanna try ความทรงจำที่เคยมีจะให้ลบทิ้งอย่างไร ฉันลืมเธอไม่เค ได้ Love is forever ในค่ำคืนที่เราเคยอยู่ด้วยกันสักลมแค่คิดก็ใจหาย I don't wanna leave you baby I don't know why ได้โปรดจะพูดคำลากับฉัน No matter what you feel ได้โปรดอย่าเพิ่งทิ้งกัน I never let you go ได้โปรดอย่าไปจากฉัน I don't wanna cry baby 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 I don't wanna cry baby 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 I don't wanna cry. You, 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 you say I want you to feel.
ได้โปรดจะพูดคำลากับฉัน No matter what you feel ได้โปรดอย่าเพิ่งทิ้งกัน I never let you go ได้โปรดอย่าไปจากฉัน ได้โปรดจะพูดคำลากับฉัน No matter what you feel ได้โปรดอย่าเพิ่งทิ้งกัน I never let you go ได้โปรดอย่าไปจากฉัน I don't wanna cry.